สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนทำเอ่อ ต้าไหล่ของตัวเองนะครับ ก็ อย่างแรกคือเราต้องมี ROBLOX Studio แล้วก็ Premium Premium ระดับสองนะครับ ก็ อย่าลืม ติดตามใน ในโปรไฟล์ผมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผู้ติดตาม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนแล้ว ก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยครับ ก็วิธีทำก็เริ่มเลย ขั้นแรกครับ ให้เราเข้ามาที่ ROBLOX Studio นะครับ แล้วก็เลือกแมปที่จะเอาไว้สร้างนะครับ อย่างผมสร้างไว้แล้วก็จะเข้าที่ My Game แล้วก็นี่คือแมปที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ อันนี้คือตุ๊กตาที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ ก็คือผมผมคือเมื่อวานผมลองสร้างไว้แล้ว แล้วผมจะมาสอน อ่าผู้ชมทุกท่านให้ว่าทำยังไงนะครับ ก็เราขั้นแรกคือเราต้อง ไปที่ Search ครับ แล้วก็ไปที่ Shoulder แล้วก็นี่ครับ จะมีอยู่หลายแบบ เราก็เลือกอันไหนก็ได้ครับ อ่าผมจะเป็นเลือกอันนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ เราก็ได้มาแล้วครับรู้สึกว่าตัวมันจะใหญ่ไปแล้วก็ปรับขนาดในการกดนี่ครับ อ่าแล้วก็ดึงลงนิดนึง นี่ได้ตัวเล็กลง ขั้นที่สองให้เราใช้ plugin นะครับ นี่ครับ ชื่อ Load Character ครับ ของ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ อ่าไอ้เจ้า plugin นี้ไว้นะครับ ให้เรา search ชื่อตัวเองนะครับ นี่ครับ พอได้แล้วก็ให้ spawn อัน R ทั้ง อาร์ หก หรือ อาร์ สิบห้า ก็ได้ ผมจะเป็น อาร์ หก นะครับ ได้แล้วนะครับ ก็ขั้นที่สองก็คือ ให้เรามาที่ไอ้ตรง Explorer Explorer นะครับ เอ่อ ให้หาเจ้าตัวนี้ นี่ แล้วก็หาตัวผม อ่า แล้วก็เปิดไอ้ตรงนี้มา ให้เราคัดลอกตรงที่ เอ่อ คัดลอกตามผมนะครับ จากตรงนี้มาตรง นี้นะครับ อ่า อ่า แล้วก็ลากไปที่ อ่า ตัวเล็ก น่าจะอันนี้ เอาใหม่เอาใหม่ครับ นี่ครับ เราก็จะได้ไอ้ของตัวที่เรามีมาไว้ตัวเล็กแล้วนะครับ ขั้นที่สองเราทำหน้านะครับ ก็ของผมจะเอาหัวของผมยัดเข้าไปในตัวนี้เลยนะครับ ของผมจะ บริเหตุ รู้สึกว่าผมจะลบนี่ทั้งหมดเลย อ่า ลบ อ่า พวกนี้ของเจ้าตัวเล็กทั้งหมดเลย แล้วก็เอาของตัวเองมาใส่นะครับ หาตัวผม เอาคัดลอกคำว่า head ของผมนะครับ จึ๊บ ไปถึง face ก็คือหน้า คัดลอกลงมาเอาไว้ตรง head ของ เจ้าตัวมินิของเรานะครับ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ ไว้ตรง head นะครับ จึ๊บ นี่ครับ เราก็จะได้หัวแบบนี้มานะครับ แต่มันอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ ก็คือแบบของผมก็จะทำหัวใหญ่ไปหน่อย แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กนะครับ ถ้าตัวใหญ่ก็จะประมาณนี้ นี่เท่านี้ครับ <laughs> ก็วิธี ทำต่อไปก็คือพอเสร็จแล้วก็คือให้เรา กดที่ ตัวของเจ้า shoulder pet template เราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ครับ นี่เป็นชื่อ เป็นเอ่อ มินิ อ่า เคนก็ได้ครับ นั่นแหละ ชื่อผม ใช่ไหมเออเสร็จแล้วก็คลิกขวาที่ตัวนี้ครับ มันจะมีคำว่า save to Roblox ให้เรากดที่ save to Roblox ครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ เราจะเปลี่ยนชื่ออีกทีก็ได้ แล้วก็ description เขียนอะไรก็ได้ครับ เราจะตั้งเป็น dropper เอ้ย dropment item หรือว่า avatar shop ก็ได้ ถ้าเป็น avatar shop ก็คือ มันจะเสีย เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux นะ เอ่อ drop and shoulder นี่ และนี่ เราต้องเสีย เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux ที่จะสร้างไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ แต่ผมมีไม่พอ นะครับ อ่า แล้วถ้าผมเมื่อไหร่ที่ผมวางขาย ผมจะมาลงในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ วันหลังนะครับ แต่ผมปรับเป็น drop main item แล้วก็สร้างดีกว่า เป็นโมเดลไว้ก่อน แล้วก็เปิด ก็ แต่อันนี้มันเป็นของสร้างใน Roblox Studio ถ้าเป็น Avatar Shop ที่เราต้องใส่ก็คือ เราต้องเสีย เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ เอ่อ อย่าลืมที่จะติดตาม YouTube ผม แล้วก็เข้ากลุ่มผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปครับ ขอบคุณครับ เย่.